อ่าวันนี้ Noumnoy บ้านนาเข้าป่าเช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคนเนาะเอาสบายดีทุกคนอ่ามาพบสอง Noumnoy บ้านนาตามเก่าตามเคยเนาะอ่าวันนี้เข้าป่าเส้นเก่าเนาะอ่าลุยๆเนาะลุยๆอยู่ป่านี่แหละอันนี้เนาะบรรยากาศการย่างอ่าเลาะป่ามื้อนี้เนาะนี่ก็ถือว่ามานำกันสี่คนนะมานำกันเนี่ยเอ่อกกเที่ยวเห็นตัวนี้นี่อันนี้มันกงม้าน้ำมันเลยทุกคนอันนี้เนาะสไลด์มันกงม้าน้ำมันเขาปลูกเนาะเดี๋ยวนี้มันเริ่มเป็นดอกแล้วเพราะว่าอยู่ทางนี้นี่ถือว่าเขาปลูกเนาะม้าน้ำมันหลายเนี่ยดอกมันหล่นดอกมันหล่นเต็มเนี่ยสีแบบนี้เนาะดอกมันเนาะเลี้ยวมันก็เป็นมากเป็นนั่นเนาะเนี่ยคือกกเนี่ยเอาเห็นดอกมันล้นเต็มเลยเนาะกกมันกกมาน้ำมันทางนั้นแหละแค่นี้เนาะเขาเอาไปค่ายเนาะมากมันเอาไปค่ายมากมันก็ไหลเป็นโลไปเลยเป็นกิโลมันมีมากเนาะแต่ว่าเบิ่งบ่เห็นเนาะเนี่ยมันอยู่เทิงเนาะเขาเขาเบิ่งในกองนี้อาจจะบ่เห็นเนาะแต่เบิ่งตัวจริงนี่เห็นเนาะมากโอ้เป็นลายอยู่เลยเต็มหมดเลยเนาะเพราะว่าบางกกนี่ก็ดอกอยู่เนาะแต่ว่าบางกกนี่ก็อ่าบางกกนี้ก็เป็นมากแล้วเนาะเดี๋ยวอ่าวิธีเก็บนี่อ่าทาง Noumnoy บ้านนาก็บอกว่าเขาเก็บเก็บกันแล้วเนาะวิธีเก็บเดี๋ยวเราจะได้ไปถามชาวบ้านเนาะเราไปถามมันชาวบ้านเขตนี้ว่าเอาวิธีการเก็บนี่เขาเก็บได้เนาะเฮ็ดได้เนาะเอาเนาะทุกคนเดี๋ยวนี้เราได้มาอ่าหาทางไทยบ้านห้วยฝ้ายเนาะเราอีถามเนาะเอาวิธีการเก็บหรือว่าการนำเอาไปขายเนาะมันจะมีพิธีกรรมได้เนาะในการเฮ็ดแล้วจึงเอาไปขายได้เนาะเอาพอดีมาเจอทางแม่เพิ่นเนาะให้ได้ถามวิธีการเฮ็ดได้เนาะอ่ามาร์กอันนี้เราจึงเก็บได้ว่าสิเนาะเอาเราเฮ็ดได้จึงเก็บได้เนี่ย
ปะไว้ให้มันแก่มันล้นเองบ่บ่ปิดเอาปะมันล้นเองเราจึงเก็บเอาเก็บเอาเราแกะเอาแกนมันอยู่นั่งหั่นวิธีเก็บนะ
หน่วยหนึ่งนี่มีมีแกนไล่บ่อันแบบหน่วยหนึ่ง
หน่วยหนึ่งมันมีบางเทื่อมันก็หน่วยหนึ่งมันก็มีสองหรือว่าสาม
โอ้สองสามหน่วยเนาะแกน
สูงสุดสูงสุดแต่สามอยู่นั่นนะ
มากหนึ่งนี่ถือว่าบ่ยาวบ่ได้เนาะ ตามที่เห็นเมื่อกี้นี่เนาะ
แม่นแล้ว มักมันมุน
อ่าหลังจากเราแกะเอาในมันแล้วเราเฮ็ดแนวใดต่อ
ๆเราก็ตากให้มันแห้ง
โอ้
เราเอาไปซังซังเป็นกิโล
เอากิโลหนึ่งประมาณจักพัน
กิโลหนึ่งมีแต่ห้าหกพันนั่นแหละ
โอ้กิโลหนึ่งมีห้าหกพัน
บางปีก็หกพันบางปีก็ห้าพันซะอยู่
ขึ้นขึ้นแต่ละช่วงเนาะแต่ละปีบ่คือกัน
<laughs> แม่นแล้ว
เอาไปขายนี่โซล่านี่แบบว่า เอ่อประมาณจักกกนี่เฮาปีหนึ่งเอาง่ายๆซะประมาณไร่บ่เฮาจึงได้ประมาณราคาประมาณเท่าใด
ประมาณเฮกตาร์ปลายนี่แล้วเราก็ เป็นต้นพุ่นติ
โอ้ได้เป็นได้เป็นต้นปลายเนาะปีหนึ่งครั้งหนึ่งว่าซั่นๆเนาะได้ขาย
ต้นต้นปลาย อืม แม่นแล้ว
อ๋อถือว่า เอาง่ายๆซะสรุปก็คืออ่ามากอันนี้นี่ อ่ามากน้ำมันนี่เนาะเขาจะปลูก ดินไผ่ดินลาวเนาะหลังจากนั้นฮอดฤดูกาลมันแล้วมันเป็นมากเนาะอันนี้ถือว่าเราบ่ได้เอามากมากมันอยู่สูงเนาะแล้วมากมันยังบ่แก่มันยังบ่ล้นเทื่อก็เลย
มันบ่แก่บ่ล้น
ก็เลยบ่ได้เอาให้ เอฟ ซี ได้ได้เห็นเนาะได้เห็นได้เบิ่งว่าซั่นซะเพราะมันอยู่สูงเราเอาบ่ได้เนาะอันนี้นี่เนี่ยเนี่ยกกมากน้ำมันเนาะ บางกกนี้ช่วงนี้นี่ยังเป็นดอกอยู่ แต่ว่าบางกกนี่เป็นมากแล้ว เดี๋ยวเรามาบ่ทึกช่วงมันเนาะถ้ามันแก่แล้วมันลงล่นลงมา แล้วก็มาทับมาอันนั้นเอาแต่แกนในเนาะแกนในมันมาตาก เอ่อตากไว้ เอาแกนเอาแกนใน
เขาบีบ บีบเอาอันนั้นก็บีบเอาน้ำมัน
บีบ
เขามีโรงงานนี่
อ๋อมีโรงงาน
อืม
ซื้อเอาน้ำมันที่เนาะบีบเอาน้ำมันพร้อมเนาะ
แม่นแล้ว
มาน้ำมันนี่
แล้วอันเปลือกนี่เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังก็ได้เพิ่นว่า
โอ้ โอ้ถือว่ามัน ได้หลายแนวอยู่ได้
เฮ็ดปุ๋ยใส่เยอะ
เปลือกนี้เอาไปเฮ็ดปุ๋ยเนาะ บัดนี้น้ำเขาบีบมากมันนี่เอาเอาน้ำมันบ่
แม่นแล้ว
เอาน้ำมันโอ้เขาหยิบไปเห็นยังหัวเขาบ่ฮู้เลยนี่เนาะ
ก็ใส่น้ำมันเขาใส่น้ำมันอันนั้นหันป่นเพิ่นว่า
โอ
จึงแล่นเอาใส่รถ
้ โอ
ได้
้
มันเหนียวเหนียวคันมันอันนี้นะ
เอาไปเฮ็ด
น้ำมันน่ะมันเหนียวเหนียว
เอาไปเฮ็ดน้ำมันซั่นเนาะ
อืมแต่กินบ่ได้ก็กินแล้วเป็นนั้นเบื่อ
ยางมัน อ่า โอ้ อันนี้ทาง Noumnoy บ้านนาก็บ่เคย บ่เคยเห็นกกว่าง่ายบ่เคยเห็นกกแล้วก็ดอกก็หาก็มาเห็นเนาะเนี่ยดอกมันเป็นแนวนี้ อ่าดอกนั่นเนี่ย อ่าเป็นแนวนี้เนาะดอกมันเนาะเป็นดอก อ่ากกก็เป็นแนวนี้เนาะแต่แต่ว่าบางเขตมันมีเนาะบางเขตบ่มีเนาะแต่ว่า Noumnoy บ้านนาก็บ่เคยเห็นเนาะหาก็มาเห็นนี่เนาะ แต่มากมันก็หาก็เห็นแต่ว่า แกนในอันนี้บ่เคยเห็นอยู่ตอนเขาตากแล้วแล้วนะแต่มากนี่บ่เคยเห็นเนาะหาก็เห็นเมื่อกี้นี่อยู่อยู่ลุ่มพุ่นเนาะแต่ว่าเฮาเบิ่งบ่เห็นแหละอยู่กองเพราะว่ามันอยู่สูงเมื่อกี้เฮาเอาก็บ่ได้แล้วเนาะ ของเพิ่นเฮาบ่อยากไปบิดไปเอาของเพิ่นนั่น เออ อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะโอเค เดี๋ยวเฮา ไปเรื่อยๆไปนำกันเนาะนี่เนาะ บอนขังงัวเนาะเป็นคอกงัวโอ้นอยู่เทิงไปแล้วเนาะ อันนี้ถือว่าเฮ็ดบอนปลูกหญ้าเลยเนาะเพราะว่ามันมีน้ำอยู่นี่เนาะ เวลางัวมาอยู่นี่แล้วก็ลงมากินน้ำเนาะกินอยู่นี่ อันนี้เป็นบรรยากาศเนาะ เนี่ยเห็นเนาะมีร้านน้อยเนาะ อ่าก็ ມານຳພໍ່ນຳແມ່ນຳອ້າຍນຳເອື້ອຍພຸ້ນເດ້ເນາະ ມາເບິ່ງງົວເບິ່ງສັດ ຖາມເມື່ອກີ້ວ່າຮຽນ ປ ໜຶ່ງ ເນາະ ນີ້ເຫັນແຫຼະນີ້ ເອີ ຢູ່ເຂດນອກນີ້ນ້ອຍເດ້ ຮຽນ ປ ໜຶ່ງ ປ ສອງ ຄືແນວນີ້ນີ້ ຮູ້ເຮັດວຽກແລ້ວເດ້ນີ້ ເອົາມາເບິ່ງງົວເບິ່ງອັນນີ້ເນາະ ສັດລ້ຽງນຳພໍ່ນຳແມ່ມັນເດ້ ອັນນີ້ງົວເນາະ ມາເອົາງົວເຂົ້າຄອກເນາະ ງົວມັນອອກຄອກ ເອົາເກືອເນາະ ມາເກືອງົວເນາະ ອັນນີ້ເອົາວິທີການເຮົາຕ້ອງເອົາມາທອກໄວ້ນີ້ເນາະ ໃຫ້ມັນມາກິນເອງເນາະ ເກືອເນາະ ທອກປະໄວ້ເປັນຈຸດເປັນຈຸດເນາະ ຫຼາຍຈຸດ ແລ້ວງົວກໍຈະມາກິນແບບນີ້ແຫຼະ ອ່າ ມັນໜັກຈະມາໂລເນາະ ກິນເອງເນາະ ເຮົາທອກໄວ້ ແລ້ວມັนจะลุกอยู่ภูພ้ຸนแหละ ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ อ่า แต่ละโตวมันเห็นหมู่มันลงมาเลย ได้ยินเสียงที่เฮาฮ้องเนาะ มันจะเริ่มลงมาลงมาเนาะ มามาเพื่อที่จะมากินเกลือเนาะ อันนี้ผู้ใดเคยเลี้ยงงัวนี่อาจจะฮู้แล้วเนาะ บางคนก็อาจจะใส่ตุกน้ำเนาะ ผสมน้ำแล้วบีบเป็นน้ำเลยก็ก็มีเนาะ แต่บางทีเราก็เอาเกลือมายองไว้ตามหินเนาะ เอาหินมาไว้ เอาไม้มาไว้แบบนี้เนาะ แล้วให้มันมาลงมากินแบบนี้แหละ ลงมากินเองเนาะ อันนี้บรรยากาศเนาะ เฮาพอดีเข้าว่างัวออกคอกเนาะ มาเบิงพอดีก็ได้จักเอาตอกที่จะมัดหัวเนาะ พอดีเขาว่างัวออกคอกเนาะ นี่คอกงัวพอดีมาฮอดคอกงัวเนาะ อ่า ตอนนี้กำลังจักเอาตอกเตรียมที่จะมัดคอกงัวคืนเนาะ
เดี๋ยวอะไรทูยารัตนึง
不要
ไม่ยอ
看到。
อันนี้อันนี้
ด้วยเล่าอย่างนี้ อืม